สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนกับพี่น้องค่ะ อยู่กับช่องจอนนี่ลำเพลินโชว์ Official นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ระยองนะคะ พี่น้องค่ะฮอดแล้วค่ะ ตั้งแต่เดินทางแต่เมื่อวานบ่ายโมงนะคะฮอดประมาณตี 5พี่น้องเฮาก็คอยมาเนาะค่ะมาแจ้งค่ะพี่น้องสถานที่กว้างขวางมาคักเนาะค่ะ ตอนนี้ทีมงานมาถึงแล้วนะคะพร้อมแล้วพี่น้องจักหน่อยก็สิพากันตั้งเวทีเนาะค่ะ พวกพี่คอนวอยเพิ่นก็มาฮอดแล้วเนาะค่ะพี่น้องนี่สถานที่วันนี้นะคะ ตรงข้ามแมคโครแมคโครสิอยู่ฝั่งนี้พี่น้องหม่องสาวน้อยมาเล่นปีกายนี่ละค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องจำได้ จุดๆนี้ละค่ะลานกว้างขวางนะคะ ฝากพี่น้องชาวระยองเนาะค่ะผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะพี่น้องเนาะมาแลงมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อพี่น้องมาแลงมาม่วนนำกันเนาะค่ะ อากาศเย็นพอดีค่ะพี่น้องค่ะ พวกพี่ๆเนาะค่ะ พวกพี่ๆแดนเซอร์มาฮอดเพิ่นก็หาที่พักผ่อนเนาะพี่น้องตามฮ่มไม้ฮ่มไร่เนาะค่ะ อากาศเย็นพอดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ เหมาะกับการมาชมหมอรำนะคะ ไม่ร้อนนะคะ ถึงจะมีแดดแต่ก็ไม่ร้อนเพราะว่าช่วงหน้าหนาวเนาะว้ายข้อยเห็นกระสือ ผู้ใดคือถอดหัวไว้นั่น หัวผู้ใด เอาผมวิกคือผมวิกทึกผมวิกคืองามกว่าผมแท้วันไหน <laughs> ทึกว่ามึงใส่ผมวิกนอนซะไหนผมวิกงามกว่าผมแท้ไหมเบิ่งเนี่ย
ก็คือว่าใส่บา
ห่มผ้าพี่น้อง อากาศเย็นนะคะพี่น้องเย็นจักหน่อยเย็นประมาณ เย็นซ้ำแอร์เนาะแอร์24 23 24 23องศานะนำเวลาห้องพักจริงๆนะพี่น้องแม่น25องศาประมาณนี้แหละฉันชอบบรรยากาศแบบนี้ วันนี้สถานีกว้างขวางมาก พี่น้องค่ะ มาแบบบ่แออัดเนาะค่ะ สถานีจอดรถก็มีเนาะค่ะ
เล่นธรรมดา เป็นเล่นธรรมดา ได้สบายยัง
กว้างขวางแฮงค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีค่ะค่ะมื้อนี้ ฉันชอบอะ ฉันชอบบรรยากาศเท่านี้มาก ปีที่แล้วมันมาช่วงหน้าร้อนไง น่าจะมาประมาณมีนามั้ง ถ้าที่จำได้อะ มากับวงใหญ่ คนเต็มที่ปีกายวีกระแตพี่น้อง มาแลง มาให้กำลังใจทีมงานได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะ งานมื้อแรกเนาะค่ะ งานน่าจะจัดประมาณ 4 หรือ 5 วันนี่แหละค่ะ เห็นประมาณ เห็นป้ายเพิ่นติดเนาะ สาวน้อยลำเพลินโชว์มื้อแรกค่ะ มื้ออื่นจะเป็นของปฐมบันเทิงศิลป์เนาะค่ะพี่น้อง อย่าถิ่มอย่าปาลูกหลานเด้อพี่น้อง มาเล่นดูกันให้พี่น้องมาให้กำลังใจกันหลายๆเนาะค่ะ คนที่อยู่ ไผอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะพี่น้องเนาะ คนที่อยู่ระยองเนาะค่ะ มื้อนี้มาแก้มือเนาะพี่น้อง มาฟังใหม่เนาะค่ะ วันนี้มีน้องๆแดนเซอร์มาเพิ่มใหม่นะคะ เพราะว่าแดนเซอร์เฮามันบางตาเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยได้แดนเซอร์มาเพิ่มใหม่ พาพี่น้องไปเบิ่งสาวๆแดนเซอร์มาเพิ่มใหม่เนาะค่ะ พากันนอนแล้วบ่ พากันอยากหลับอยากนอนติ สวัสดีค่ะ พาพี่น้องเบิ่งแดนเซอร์ใหม่
ฝากเนื้อฝากตัว
มีแต่สวยๆ ทีมงานนี่ ทีมงานแม่เรา อันนี้
ฝากน้องเนี่ยเด้อค่ะ
เจนี่แดนเนาะค่ะพี่น้อง เอิ้นใส่เอิ้นหา
ค่ะพี่น้อง เอิ้นใส่เอิ้น
เอิ้นใส่เอิ้นหาค่ะพี่น้อง รับงานลำซิ่งลำหยังรับเบิด
แม่น รับทั่วอาณาจักร
รับทั่วอาณาจักรเนาะพี่น้อง คอนเสิร์ตพี่น้องเอิ้นได้ใส่เอิ้นหาได้เลย
มื้อนี้ก็มาเสริมทัพอัน
ลำเพลินโชว์
ค่ะ ผู้ก่อลำเพลินโชว์ มาซอยเสริมทัพเนาะ จับฉากจับหยังต้นไม้ต้นไหล
เอ้ย สวยๆเนาะ
จับต้นไม้จับฉากก็ว่าไป
อันนี้ก็ลูกสาวตัวนี้
ลูกสาวจูดหน้าจาน
จำเอี้ยได้อยู่บ่
จำได้ค่ะ
ลูกสาวอัน
สมัยอัน
เพชรแพรวาบอก
สมัยตะนางว่าคันผมยาวบ่เนี่ย <laughs> สวยเด้นี่ นางสวย ผมยาวแล้วก็สวยเนาะ ไม่ได้ไม่ใช่สวยเนาะ มาบาแลงมาให้กำลังใจเปิดประเดิมดูงานนั่น ข้างในวันนี้น่าจะเลิกไม่ดึกหรอก น่าจะไม่ถึงตี 1 มาปีที่แล้วก็ไม่ถึงตี 1
แมคโครเนาะ แม่นบ่จ้า ตำบลทับมา
แมคโคร มันมีแมคโคร แล้วก็มีเซ็นทรัล 1 กิโล ทั้งข้างหน้านี่มองบางจากมีศูนย์อาหาร บักใหญ่เลย พากันย่างไปกิน อากาศดี
ก็ฝากให้กำลังใจสู่ผู้สู่คนเนาะ
แม่นจ้า
พี่น้อง คือว่าล่ะทุกคนมาหาเงินหาทอง ให้ทิปให้หยังหน้าเวทีได้คือเก่า ผู้ละ 10 20 ก็เป็นกำลังใจให้กันค่ะ อาชีพแดนเซอร์ หมอร้องหมอลำ พี่น้องอยู่แถวนี้ก็เลิกการเลิกงานก็มาเบิ่งเนาะจ้า
หลาย
ให้กำลังใจกัน
เพิ่นมาให้กำลังใจหลายสู่งานอยู่
นี่ล่ะแดนเซอร์หมอลองหมอลำก็อยู่จังซี่ล่ะค่ะ ฮอดการฮอดงานก็
ลำบากแหน่จักหน่อยงานแถวกรุงเทพฯ ก็กรุงเทพฯมีหม่อง มันก็สิประมาณนี้ล่ะ แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าโอเคเด้มื้อนี้ มีงานวันนี้ถือว่าโอเค ไปบางที่อะไฟก็ไม่มี <laughs> วันนี้ก็โอเคอยู่ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ บรรยากาศหน้างานค่ำคืนนี้ พี่น้องอาจสิคุ้นเคยแล้วล่ะ พี่น้องแถวระยองเนาะค่ะ อาจสิคุ้นเคยสถานที่เนาะค่ะ เพราะว่าก็มีวงหมอลำมาทำการหลายคณะเนาะค่ะพี่น้อง ปีกายก็มากับพี่จอนก็มากับวงหนึ่งเนาะค่ะ สาวน้อยลำเพลิน เอ้ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้อง ปีนี้พี่จอนมากับวงสองค่ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้พี่จอนด้วยนะคะ อยู่ไกลอยู่ไกลก็มาเนาะค่ะ มาเบิ่งฝั่งนี้พี่น้อง สองสาวดาวตลก คู่แฝด น้องแม็กกี้เขามีชุดลายใหม่นะคะวันนี้นะ เขากำลังสอยเพชร ป๊าด ไปซื้อชุดใหม่ เป็นได้ชุดเพชรมาใหม่จังเด้
บ่อยู่บ่เซาบ่มีหรอก
คู่แฝดเจมิง อันนี้ก็ยังถือว่าโอเคเด้ เออ มันกว้างขวาง อ้าว ผู้เดียวเขานอนใต้ต้นไม้
บ่ เบิ่งไว้แจหนึ่งอยู่พุ่น
ฮะ
บ่อยู่เบิ่งไว้แจหนึ่งอยู่
โอเค
นี่มุงอยู่อย่างนี้
มอง โอ้ กลุ่มนั่นติ
คอกวัน
โอ้โอ้
คือถ้าสิไปอยู่ เบิ่งไว้อยู่
เจ๊สวยบ่นั่น
นี่ล่ะ
เจ๊สวยติ
ปีอีหลีอีหลีล่ะ
แดดไล่ คือว่าพากันเข้าฮ่ม เข้าฮ่มเข้าหยัง
กูบอกให้ลุกไปพุ่น ห่วย มาฟัง
อย่ามา ไอ้มานอนอยู่น่ะ มึงก็มานอนกับกูแหม่
อี 2 เมตรข้าวหนึ่ง โอ้ย เจ็บก่อนเว้ย รอก่อนเด้
หัวดีพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามพี่จอนนี่ลำเพลินโชว์ Official ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมค่ะพี่น้อง ถ่ายสถานที่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ บรรยากาศช่วงเช้ามื้อนี้เนาะค่ะ สถานีกว้างขวางหลายพี่น้อง ฝากมาให้กำลังใจทีมงานหลายๆเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย
แดดมันก็ไล่ไป